ครับ เพื่อนแกงไก่ครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับวันนี้ แซ่บๆเลยครับ เดี๋ยวก็เตรียมใส่ใบกะเพราครับ ไก่บ้านครับซื้อมาเมื่อเย็น นึกอยากกินครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม เดือดปักๆเลยครับ หน่อไม้ส้มบ้านเราครับ อร่อยอร่อย แล้วใส่ใบกะเพราก่อนครับ หอมเลยครับ หอมใบกะเพรากะเพราบ้านครับ ใบเล็กๆ ใส่ใบกะเพราบ้านหอมเลยครับ เรียบร้อย สุกแล้ว ปิดแก๊สครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มน้ำขลุกขลิก ไก่บ้านครับ อร่อยอร่อย มาครับเพื่อนๆ กินข้าวด้วยกันครับ